อ้าวรวยมากๆเลยโชคดีมีสุขนะจ๊ะรวยรวยปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะลูกนะอ้าวรวยมากๆเรียนหนังสือเก่งๆลูกเอ้ยรวยรวยสวยๆนะลูกนะรวยรวยจ้า
สังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตปาหุอาติพุทธมหาอุนะโมพุทธายาวิราตโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราตาสีวิราตาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติสามิเพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือนาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตปาหุอาติพุทธมหาอุนะโมพุทธายาวิราตโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราตาสีวิราคาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติสามิเพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือนาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพ
อ้าวรวยมากๆเลยโชคดีมีสุขนะจ๊ะรวยรวยปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะลูกนะอ้าวรวยมากๆเรียนหนังสือเก่งๆลูกเอ้ยรวยรวยสวยๆนะลูกนะรวยรวย